หลัง เฮ็ดก็เป็นมือ ทำอะไรอ่ะ ไปโบกกันคือเขาอยู่บน
ส่วนนี้ก็คือส่วนที่เป็นด้านหน้าของตัวบ้าน ตอนนี้คนงานกำลังช่วยกันเพื่อที่จะ ผลักดันนะคะ ให้ตัวบ้านเนี่ยเลื่อนเข้าไปชิด ตัวด้านในนะคะ คือหลังหลังที่หนึ่งกับหลังที่สอง เนี่ยค่ะ ช่างก็กำลัง ทำการนะคะ เลื่อนลอกแล้วก็จะใส่แผ่น เหล็กรองที่ขา นะคะ ที่ขา ขาเสา อ่า ขาเสานะคะ ใช้แผ่น แผ่นตัวที่เป็นตัวล้อเลื่อนนะคะ รองไว้ที่ขาเสาบ้าน นะคะ คือใช้ลอกเนี่ยช่วยดึงบ้านให้สูงขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาตัว แผ่นรองไว้ที่ขาเสา เพื่อที่จะทำการตัวเลื่อน อ่า ขยับเลื่อนบ้าน ให้เข้าไปในอยู่ในตำแหน่งที่ จุดที่ให้ตรงกันนะคะ กับบ้านหลังที่หนึ่งกับหลังที่สอง นะคะ กำลังใส่ ที่ขา ขาเสา อ่า ขาเสา ใส่ตัวรอง อ่า รองเพื่อที่จะเลื่อนตัวบ้าน หลังจากที่ใส่ตัวแผ่นรองที่เสาเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการผลักเนี่ยค่ะ ใช้แรงงานคนเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยค่ะ ผลักเลื่อนไปนะคะ ให้ไปชิด อ่า ให้ไปชิดทางด้านข้างนะคะ เพื่อให้ ตรงกับตำแหน่งที่จะประกบด้านหลังที่สองกับหลังที่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะทำการผลักจากด้านหน้านะคะ ให้ไปชิด อ่า ตัวหลังที่หนึ่งกับหลังที่สอง ให้เป็นหลังเดียวกันเนี่ยค่ะ ก็ทำการเลื่อนลอก ขยับลอกนะคะ เพื่อที่จะทำการ ยกบ้าน ยกบ้านขึ้นมาแล้วก็เอาตัว แผ่นรองนะคะ แผ่นรองล้อเลื่อนของตัวบ้านเนี่ยค่ะ แผ่นตัวนี้ก็จะมีล้อนะคะ เพื่อที่จะผลักเลื่อนได้ อย่างเมื่อกี้ก็ ใช้หลังจากที่ใส่รองแผ่นล้อเลื่อนแล้วนะคะ เขาก็ใช้แรงงานคนเนี่ยค่ะ ช่วยกันผลัก ก็จะเลื่อนไปได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ตรงกับตำแหน่งหลังที่หนึ่งกับหลังที่สอง เพราะตัวบ้านมีทั้งหมดสี่หลังด้วยกัน หลังนี้เป็นหลังที่สี่นะคะ หลังที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะผลักเข้าไปชิดหลังที่หนึ่งกับหลังที่สองให้ตรงตำแหน่งกับหลังที่หนึ่งกับหลังที่สอง ส่วนหลังที่สามที่มองเห็นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่ หาจะไม่ได้ชนกับส่วนส่วนใดของตัวบ้านนะคะ เพราะว่า รักจังทำมาทั้งหมดสี่หลังนะคะ สี่หลังก็คือแปดห้อง ตัวบ้านเนี่ย ถ้าเติมอีกห้องหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเก้าห้อง รักจังไม่ได้ไม่ได้เพิ่มเติมในจุดนี้นะคะ เพราะตั้งใจว่าจะมาต่อระเบียงเพิ่มเติมเองนะคะ ก็สั่งมาแค่ สี่หลัง ซึ่งสี่หลังเนี่ยก็จะใช้ขนรถมาทั้งหมดสี่คันด้วยกัน แต่ถ้าเราจะเพิ่มอีกห้องหนึ่ง <laughs> มันจะกลายเป็นว่าก็จะต้องขนใส่รถมาอีกหนึ่งคันเป็นห้าคัน เพราะฉะนั้นจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการขนส่งเลย <laughs> เลยไม่สั่งตัวส่วนนี้นะคะ เราก็ตั้งใจจะมาต่อเติมเอง ค่ะ ก็เลย สั่งมาแค่ สี่หลัง ทั้งหมดก็คือแปดห้องด้วยกันนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะกำลัง ทำการ ประกบให้ชิดกัน ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะเป็นรวมเป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง รวมเป็นหนึ่งเดียว หลังเดียวกันนะคะ เพราะว่าบ้านแยกชิ้นส่วนทำสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ จริงๆบ้านเนี่ยจะเรียกว่าบ้านสำเร็จรูปนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้มองจากด้านข้างนะคะ ตัวตัวด้านหน้าที่ว่าบ้าน หลังที่สี่เนี่ยค่ะ หลังที่อยู่ด้านหน้า เมื่อกี้เรามองจากด้านหน้าเนาะ อันนี้จะเป็นด้านข้าง ก็ยังเห็นอยู่ว่ายังไม่ได้ชิดนะคะ เนี่ยค่ะ ยังมีช่องว่างอยู่ ตอนนี้กำลังจะเลื่อนนะคะ เลื่อนเข้าไปชิด หลังที่หนึ่งกับหลังที่สองให้ชนกัน นะคะ ก็จะใช้ ลอกช่วย เป็นการ ทำงานได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะกำลังดึงแล้วก็ก็จะเลื่อนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะชิดกับหลังที่หนึ่งหลังที่สอง มองเห็นไหมคะ <laughs> มองเห็นไหมเอ่ยก็จะมีต้นไม้บังอยู่ต้นหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นต้นโมก เนี่ยค่ะกำลังเลื่อนเข้าไปแล้วนะคะ เลื่อนชิดเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะคะ กำลังชิดกำลังชิดเข้าไปแล้ว คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้รักจังและพ่อละมุนด้วยนะคะ ติดตามชมบ้านสวนลมูลรักจังคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ